บทพิสูจน์กำลังจะเริ่มขึ้น แต่คลิปนี้ เรามาพูดคุยกันก่อนที่จะทดลองกันจริงๆเดี๋ยวเป็นไงพบกันครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมในปริศนี้ครับคนสวนชวนคุยอย่างที่บอกนะครับ เราจะมาคุยนะในเรื่องของ ข่าวลือกันก่อนนะก่อนที่ผมจะ ทำการทดสอบจริงๆนะครับ คือถ้าพี่น้องจำได้นะครับผมเคยทดสอบกระเทียมนะครับ ที่เมื่อก่อนนะมันมีข่าวลือนะอยู่มาตั้งนานแล้วนะครับบอกว่า กระเทียมน่ะมันสามารถจะทำให้ยางอ่ะ ออกเพิ่มขึ้นได้นะครับ ผมก็เลยทำการพิสูจน์ไปนะครับในตอนนั้น ทีนี้ หลังจากที่ผมทำคลิปลงไปแล้วนะครับ ก็ ถือว่าได้มียอดเข้าเข้าดูก็เยอะพอสมควรนะครับ แต่ใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะครับ แล้วในคอมเมนต์นะก็หลายคนก็ บอกว่า แถวบ้านเขาอะนะแถวบ้านพี่น้องอะ บอกไม่ไม่ใช่กระเทียมอะ ต้องเป็นหัวหอมนี่ นะพอเป็นหัวหอมทีนี้นะก็ ก็มีหลายท่านนะที่คอมเมนต์มาบอกว่าต้องใช้หัวหอม นะครับ คือผมทดลองกระเทียมมาเมื่อสักประมาณห้าเดือน ที่ผ่านมานะครับก่อนที่จะ ยางปัดใบนะครับ แล้วพอหลังจากนั้นมานะมันก็ ผมก็ไม่อยากจะพิสูจน์ทันทีเลยนะเนื่องจากยางปัดใบนะ แล้วก็มันเข้าช่วงแล้งนะ ทีนี้ตอนนี้ยางเริ่มใบเต็มแล้วนะครับเริ่มใบเต็มแล้ว ทีนี้บทพิสูจน์มันก็ ต้องมาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มนะถ่ายทำบางส่วนไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูผลสรุปกันนะว่า ข่าวลือ มันก็คือข่าวลือ หรือแท้จริงแล้วมันมีเค้าโครงแห่งความจริงอยู่ แต่รุ่นน้องๆนะหรือว่ารุ่นหลานๆไปนะครับ ก็ลองถามรุ่นพี่ๆนะหรือว่ารุ่นคุณพ่อดูนะครับ ว่าสิ่งเหล่านี้ มันเคยลือจริงๆหรือไม่นะครับนะ ถ้าเป็นบ้านผมเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ลือกันหลายเรื่องนะหลายเรื่องนะบอกตรงเลยหลายหลายชนิดหลายสิ่งของนะครับ หนึ่งนั้นก็มีกระเทียมมีเนี่ยครับหอม หัวหอมเนี่ยแถวบ้านผม อ่าไม่ไม่ไม่มีการลือกันนะ ส่วนใหญ่ก็จะลือเรื่องกระเทียมนะแล้วก็มีนะไอเตอร์ <laughs> แล้วเนี่ยผมก็ มีเพื่อนคนหนึ่งนะที่เป็น คนประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็บอก อ่าอะไร ยางฟิน ยางฟินก็ออกนะครับ อ่าสสารนะสสารสมัยเมื่อก่อนนะมันมันไม่ได้มีเยอะ นะพวกสารเร่งอย่างเงี้ย มันไม่ได้มีเยอะเหมือนสมัยนี้นะครับนะเขาก็เลยอาจจะมีการคิดค้นนะ อ่าเรื่องของหัวหอมเนี่ยผมคิดว่านะเนื่องจากว่ามัน มันมีสารบางอย่างนะในหัวหอมนะ ที่มันทำให้ สามารถทำให้น้ำตาเราไหลได้นะเห็นไหม นะหอมแดงหอมใหญ่นะแต่ครั้งเนี้ยผมจะทดลองหอมแดงก่อนนะหอมแดงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูผลกันว่าเป็นยังไงนะครับ คือ ยังไงครับช่วงนี้เนี่ยครับนะยางอ่ะ มันก็ยัง ออกไม่ค่อยดีนะเพราะว่ามันผลัดใบมาแล้วก็โดนแรง ก่อนผลัดใบก่อนผลัดใบ อ่าก็โดนโดนโรคใบร่วงเล่นนานมานะจำได้ไหมครับนะ โดนโรคใบร่วงเล่นนานมานะยาวนานเลยนะแล้วก็มาปัดใบ ปัดใบแล้วก็มาช่วงนี้นะเขาบอก ไออะไรอัลนิโยมันจะมานะบอกฝนมันจะตกน้อยลงนะมันไม่ใช่ไม่ตกนะ มันจะตกแต่น้อยลงนะครับ แต่ที่มันสมมติว่ามันจะตก สัก สามอานะมันก็เหลือแค่หนึ่งอาอะไรประมาณนี้ครับนะมันตกน้อย เพราะฉะนั้น ยางมันก็เลยยังไม่ค่อยออกช่วงนี้นะครับแต่มันก็เริ่มไม่ละนะเพราะหลายพื้นที่ก็ได้ฝนตกไปบ้างแล้วนะครับ แล้วใบก็เต็มแล้วนะครับทีนี้บทพิสูจน์ของเราก็เริ่มทยอยนะครับ ผมเลยจัด playlist เอาไว้เลยนะเป็นคนสวนสายชิวพิเศษเลยนะครับ ก็จะเอาเรื่องราวนะ ที่พอจะทำได้นะพี่น้องครับที่เราพอจะสรรหาสิ่งของมาทดสอบทดลองได้นะครับก็จะลองทำให้พี่น้องดูกัน ว่าข่าวลือ มันก็คือข่าวลือ นะหรือว่ามันมีเก้าโกงอะไร เป็นความจริงอยู่บ้างนะครับก็จะได้พิสูจน์กันไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพอพี่น้องหลายคนอาจจะบอกว่าไม่กล้าทำกับยางตัวเองไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมทำให้นะผมทำให้ดูเลยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องกดติดตามไว้นะครับนะกดติดตามไว้แล้วก็ playlist ต่างๆก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ โอเคครับนี่ก็คือพูดคุยก่อนที่จะ ลงคลิปที่เกี่ยวกับพิสูจน์หัวหอมครั้งนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคนที่เข้ามาใหม่นะเราก็จะได้พิสูจน์เรื่องราวต่างๆนะในข่าวลือกันไป ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้ว ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปหัวหอม <laughs> แต่วันนี้สวัสดีครับ